โอเคโอเค ถ้าจะรอนานไง
ทางนี้เมื่อกี้เราไม่ไม่อยู่หลายใช่ไหม
อืม
ทางนี้เมื่อกี้เราไม่อยู่หลายใช่ไหม
อืม เออ หรือว่าไปร้านอาหารดีร้านที่เป็นมีแม่น้ำด้วย ใกล้ๆจะจะแพงหน่อย ฮะ ฮะ
ไม่
เอาไม่แพงเหรอ เอาไม่กี้เหรอไม่กี้จะไกลนะ
ไม่ ถ้า请你没没事แต่มาเนี้ย ของเขาเยอะนะ
หืม
他们吃很多นะ
ฮะ
他们吃很多นะ
เหรอ
他们要ให้我เลี้ยงนะ เขาบอก ร้านร้านนั้นเขาปิดกี่โมงอ่ะ
เปิดอยู่นะยังเปิดอยู่ โอ้ยเปิดไปแล้วไม่ได้ละโอ้ไม่ต้องไปนั่นก็ได้ไปที่ร้านคล้ายๆกับเป็นเวียดนามใช่อะ
越南菜เขากินไม่อิ่มแล้ว
ไม่มันมีหลายอย่างมีไก่ย่างมีอะไรด้วยมีหลายอย่าง
价格贵吗？
นี่อยู่ข้างหน้านี่เอง เพราะจะไปสุโขทัยอะไรไกลนะ
ไม่เป็นไร
นี่อยู่ข้างหน้านี่เอง
ไม่เอา
หรือว่าก็กินแถวนี้ไหมร้านเหมือนกันเลย
贵吗？贵ไหมอ่ะ
ปุกุ้ย <laughs> แต่มันไม่ค่อยสวยนะ เอ้ยเลยมาละ
เอาเอาไปที่เมื่อกี้
กินดีๆเลยเพราะว่าเขาอะตอนบอกอยู่จีนอ่ะ เขาก็พาพอพ่อบอกไปกินที่ดีๆล่ะ ใช่ไหมหล่อเสือ
ไม่เป็นไรอ่ะตอนนั้นก็มีขนมอยู่เดี๋ยวจะเลี้ยงกาแฟเขาด้วย
เดี๋ยวจะกินนี่แหละอยู่ข้างในเลยเป็นร้านดีหน่อยอยู่หน้าที่นั่งก็ดีนะแต่ไม่ไม่แพงไม่แพงมาก
เท่าไหร่ เท่าไหร่
ไม่แพงไม่ไม่ถึงพันแน่นอน
โอเค แถวนี้นะ
ใช่ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าเนี่ย
การหัวใจ เขาบอกคิดถึงเขาคิดถึงอะไร ที่ไม่ใช่เรื่องอย่างนั้น เขาบอกไม่เคยทำแบบนี้มีใคร